ค่ะวันนี้เราอยู่กับคุณนุกนะคะ ก็คือเรามาหาคุณนุกเพราะว่านุกมีปัญหาค่ะ
ครับ
ปัญหาก็คือนุกอยากได้รองเท้าใหม่ <laughs> ทีนี้ก็จะเล่าก่อนว่าเราก็ทั้งลงแข่งในงานวิ่งนะคะแล้วก็ทั้งซ้อมวิ่งไปแบบประจำวันอย่างเงี้ยเรา
ครับ อืม
เลือกรองเท้าคู่ไหนดีคะที่นี่มีเยอะมาก
ผมแนะนำอย่างนี้แล้วกันก็คือเลือกรองเท้าสำหรับซ้อม
ค่ะ
คู่หนึ่ง
ค่ะ
แข่งคู่หนึ่ง
ก็ต้องซื้อสองคู่
สองคู่ถูกต้องครับสองตรงเพราะว่า
สองคู่โอเคไหนอันไหนดี
ความเหมาะสมที่สุดนะก็คือการใช้งานของรองเท้าถูกทำมาคนละจุดประสงค์นะครับงั้นเราใช้งานให้ถูกจุดประสงค์ของมันน่าจะดีกว่าถ้าเป็นซ้อมนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ผมแนะนำตัวนี้ละกันก็คือ
อ่า
HokaRincon 3 นะครับตัวนี้เป็น
ค่ะ
Lightweight Training ที่
ค่ะ
ใส่สบายที่สุดแล้วของ
อืม
Hoka ตอนนี้นะครับก็คือใช้งานวิ่งประจำวันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
Tempo ได้นะครับ
ค่ะ
ราคาโอเคมากเพราะว่าตัวนี้ปรับลดจากรุ่นที่แล้วมาถึง500
อืม ค่ะ
บาท
โอ
ถูก้ลงแล้วก็รุ่นนี้มีหน้าวายให้เลือกแล้ว
ค่ะ มีหน้าวายด้วยอ๋อ
นะครับอันนี้สำหรับวันซ้อมเนาะแต่ถ้าวัน
ค่ะ ก็คือซ้อมไกลเท่าไหร่ก็ได้เหมือนกัน
ได้หมดครับข้อดีๆยังไงก็คือเบานะครับแล้วก็ระบายอากาศได้ดีเยี่ยม
โอเค อืม ค่ะ
ดูจากตัวซอร่องระบายอากาศนะฮะตรงนี้มันค่อนข้างจะ360เลย
อืม
นะฮะ
ค่ะเหมาะกับประเทศไทย
ก็เหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราเหมาะกับสภาพอากาศบ้านเราแล้วก็ตัวน้ำหนักอย่างตัวนี้น้ำหนักอยู่แค่170กว่า
ค่ะ อ๋อ
เท่านั้น
อันนี้ขนาดมีอันที่อยู่ข้างในรองเท้าแล้วยังรู้สึกเบามากเลยอ่ะใช่นี่เบามากเบามาก
นะฮะ เนาะตัวนี้เบามากนะครับ แล้วถ้าเป็นตัวแข่งผมแนะนำตัวนี้ละกัน
ค่ะ ค่ะ อืม
Rocket X
อ๋อ
นะครับตัวนี้เป็นรองเท้า Carbon Fiber Plate นะครับตัวท็อปของแบรนด์ Hoka
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
นะฮะตัวนี้เหมาะสำหรับวันแข่งขัน
ค่ะ
ข้อดีนะครับก็คือ ด้วย shape ของเขานะครับ จะมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Meta Rocker ก็คือความกลิ้งเห็นไหม
ค่ะ อืม
เรากดนิดเดียวอ่ะ
ค่ะ
มันไหลแหละ
คือมันจะทำให้เราไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น
มันทำให้เรา
อืม
เขาเรียกว่าอะไรประหยัด
อ๋อ
แรงในการใช้แล้วก็ไปได้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปได้ไกลขึ้นกว่าเดิมใช่นะครับน้ำหนักเบามากตัวนี้มี
ไปได้ไกลขึ้นค่ะ ค่ะ ค่ะ
carbon fiber plate ดีดเด้งแน่นอนแต่ก็ยังนุ่มสบาย
อื ม ค่ะ อ่า
นะฮะ
จับเลยค่ะ
อันนี้วิ่งได้เต็มระยะทาง full แน่นอน
อันนี้เป็นระยะทางได้ฟูลเลยค่ะแล้ว
นะฮะ
feel ของคู่นี้มันจะรู้สึกแข็งมากไหมคะ
แข็งไหมตัวนี้ด้วยความที่มี carbon plate อยู่ตรงกลางนะครับจะมีความดีดเด้ง
ค่ะ อืมค่ะ
มากกว่าตัวนี้นะครับแต่ไม่ถึงกับกระด้างจนวิ่งยาก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะก็ สำหรับมือใหม่ที่หัดใส่คาร์บอนแล้วกันผมแนะนำตัวนี้จะวิ่งง่ายแทบจะที่สุดและในท้องตลาดนะครับแล้วก็ราคา
อืม ค่ะ อ๋ออ๋อ อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
ค่อนข้างจะเป็นมิตร
อืม
6,490 บาท
อ๋อโอเคค่ะวิ่งแบบ
เท่านั้น
training ประจำวันเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องใส่คาร์บอนใช่ไหมคะ
เพื่อความทนุถนอมของ
อ๋อ
สภาพร่างกายกล้ามเนื้อ
มันจะพัง อ๋อ
คือซ้อมอ่ะไม่จำเป็นต้องมีก็ได้แต่ในกรณีที่คุณ
อืม
ซ้อมเพื่อจะ set new PB หรือว่าอยากจะรีดแบบ
อืมอืม ค่ะ
ซ้อมเพื่อจะไปแข่งพรุ่งนี้แล้วอ่ะ
ค่ะอ๋อ
ใส่คาร์บอนก็ได้นะฮะ
อืมก็คือเหมือนกับว่าใกล้ๆแข่งเราก็ค่อยเอาตัวคาร์บอนเรามาซ้อมบ้างอะไรอย่างนี้อืม
ใช่ใช่ครับก็ได้เหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะ
ค่ะ
overall ใช้งานได้ทุกวันวิ่งสั้นวิ่งไกลวิ่งช้าวิ่งเร็ว
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้หมด
โอเคสำหรับสมมตินกเนี่ยไม่เคยใส่รองเท้าคาร์บอนมาก่อนเลยเนี่ยเราควรจะเริ่มฝึกการใส่รองเท้าคาร์บอนยังไงบ้างคะ
ครับ ผมอยากให้มาเลือก ลองสวมใส่ดูที่ร้านก่อนมากกว่าเพราะว่ารองเท้าวิ่งสไตล์ที่มีคาร์บอนน่ะ
อืม ค่ะ
คือเขามี character ค่อนข้างแตกต่างกันบางตัวนุ่มบางตัวเด้งบางตัวแข็งนะฮะ
อืม อืม อืม
แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือก่อนที่จะมาใส่รองเท้าคาร์บอนนะ
ค่ะ
เราอยากให้นักวิ่งอ่ะซ้อม
อ่า
ให้แข็งแรงประมาณให้กล้ามเนื้อมันจำก่อนว่าโอเคฉันแข็งแกร่งประมาณนึงแล้วนะถึงจะมาตรงนี้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ อืม คือเราต้องวิ่งเร็วไหมคะ
ผมว่าไม่จำเป็นต้องวิ่งเร็วแต่ต้องวิ่งสม่ำเสมอให้ร่างกายมันแข็งแรงก่อนน่ะเพราะว่า
อืม อืม อ่าคือไม่ใช่ เพิ่งวิ่งเมื่อวานมาซื้อคาร์บอนเลยไม่ได้
ใช่ใช่คือจะมีจุดที่ลูกค้าในร้านเราอ่ะหลายท่านประสบก็คือฉันเริ่มวิ่งฉันมาคาร์บอนเลย
ค่ะ อ่าฉันอยากเร็วอ่ะ
ใช่ฉันอยากเร็ว
เออ
คือวัยรุ่นอ่ะใจร้อน
รุ่นนี้ท็อปอ่ะจะต้องมีอะไรอย่างงี้
นะครับก็เลยแบบเจอแบบเจ็บบ้างนะครับมีเกิดอุบัติเหตุบ้างอะไรเงี้ยก็เลยอาจอยากจะให้เริ่มที่ตัว
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อ
training ธรรมดาก่อนน่าจะดีกว่าแล้วก็นี่เป็นสีใหม่ทั้งคู่
ค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ โอ้สีน่ารักมากค่ะ
เหมาะกับ summer
อืม
นะฮะ
เห็นเราอยากกินน้ำส้ม <laughs> น่ารักมากค่ะใส่สีสองสีนี้
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราไปดูอีกแบรนด์หนึ่งกันบ้างนะคะที่ก็ชื่อเสียงโด่งดังพอๆกันเลยก็คือแบรนด์อะไรคะคุณนุก
แบรนด์ Saucony ครับเป็นแบรนด์เก่าแก่จาก
อ๋อ
US เนาะก็เก่าแก่มาก
เก่าแก่เลยเหรอ โอ้ไม่เคยรู้เลย
แบรนด์นี้100กว่าปีแล้วครับ 120กว่าปีแล้วนะครับคือ
โอ้โหโอ้ อันนี้ความรู้ใหม่มากค่ะ
ความรู้ <laughs> เพราะว่า ด้วยตัวซีรีส์ของ Endorphin นี่แหละทำให้เหมือน
ค่ะ
Saucony เนี่ยกลับมา
อ๋อ
เกิดใหม่อีกครั้ง reborn อีกครั้งหนึ่ง้ก็ผมแนะนำตัวนี้เลยแล้วกันก็คือEndorphin
โอ ค่ะ
Speed
ค่ะ
2 นะครับตัวนี้ จะเป็นรองเท้าสำหรับซ้อมเพื่อทำความเร็วนะครับอย่างเช่น
อืม อืม
ซ้อมเป็น daily use เป็น daily trainer ตัวนี้ใช้ได้เพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้เป็นไนลอน plate ไม่ได้เป็นคาร์บอนไฟเบอร์สามารถใส่ได้ทุกวัน
ค่ะ ค่ะ มันต่างกันยังไงคะ
มันต่างกันยังไงมันต่างเรื่อง feeling
อืม
การดีดเด้งนะครับ
ค่ะ
ไม่เท่ากัน
ค่ะ
ขออนุญาตอีกตัวครับตัวนี้เป็น
ค่ะ
Endorphin Pro 2 อันนี้เป็นตัวท็อปของแบรนด์นะฮะตัวนี้เป็นตัวแข่งเลย
ค่ะ ค่ะ อือหือ
Pro แตกต่างกับ Speed อย่างไรนะครับ
ค่ะ
Pro มีคาร์บอน S shape ด้านในนะครับ
อืมค่ะ
ซิ่งกว่า
ค่ะ
แรงกว่าแน่นอน
ค่ะ
ตัว upper บางกว่า
อ๋อตรงนี้อืม
นะครับ ทุกอย่างที่ไม่จำเป็นตัวนี้ตัดออกหมดนะครับ
ค่ะ อืมคือว่าเหมือนกับ support ข้อเท้าอันนี้คือ Pro ต้อง
ใช่
Pro สมชื่อ
อันนี้โปรสมชื่อ
เออค่ะ
สำหรับวันที่ต้องการความเร็ว
ค่ะ
เป็นหลักนะครับ
ค่ะ
แต่ตัวนี้ขออนุญาตนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้ speed 2 เน้นซ้อมทุกวัน
ค่ะ ค่ะ
สังเกตดู support เขาจะเยอะกว่า
อามี support ค่ะ
นะครับ
อืม
นี่เห็นไหม
อันนี้ support แข็งดีมากเลย
support เยอะกว่า
ค่ะ
หน้าผ้าจะหนากว่านิดนึงเพื่อความทนทานสำหรับการใช้งานทุกวัน
ค่ะ อืม อืมค่ะ
นะฮะ โฟมจริงๆเป็นตัวเดียวกันก็คือ Power Run PB
ค่ะ ตัวโฟมนี้ใช่ไหมคะ
เป็น P-Back นะครับแต่จะแตกต่างกันก็คือ
อ๋อค่ะ
ไส้ใน
อืม
ตัวนี้ไส้ในจะมี
ค่ะ
carbon plate ใช่นะครับ
คาร์บอนค่ะอ๋อ
ก็แล้วแต่จุดประสงค์การใช้งานละกันถ้า
อืมๆๆค่ะ
ให้ผมแนะนำนะแนะนำ
ค่ะ เออ
ก็คืออันเนี้ย ใส่ซ้อม
อืม
อันนี้ใส่แข่ง
อืม
นะฮะ
ค่ะ
คือมันมีจุดประสงค์ของมันอยู่
อืม อะ ค่ะ
อย่างที่เราได้บอกไปก็คือ
อืม
ซ้อมให้เก่งก่อน
ค่ะ
แล้วค่อยใส่แข่ง
ค่ะคือถ้าใส่คู่นี้ซ้อมแล้วก็มาใส่คู่นี้แข่งได้แน่นอนจะไม่บาดเจ็บใช่ไหม
ถูกต้องครับ ครับเพราะว่าราคาต่างกันไม่มาก อันนี้
อืม ค่ะ
5,990 บาท
ค่ะ
อันนี้ 6,990 บาท
อ๋อ ค่ะ
1,000 บาท
1,000 บาทเท่านั้น
คือคนทั่วไปก็จะเลือกเฮ้ยฉันเอาตัวท็อปไปเลยสิอะไรเงี้ยแต่
ค่ะ ค่ะ
ต้องมาดูจุดประสงค์การใช้งานจริงๆของเราก่อนว่า
อืมค่ะ
เราได้เร็วขนาดนี้หรือเปล่าคือถ้าเร็วแน่นอนได้เบาได้เร็ว
อ๋อ อืม
แต่ support ไม่มีนะ
อืม feeling หรือว่า character ของการใส่ทั้งสองคู่เนี้ยมันเหมือนกันไหมคะ
เรียกว่าใกล้เคียงครับ เพราะว่าอย่างตัวเนี้ยเขาจะเน้นบางเบาแล้วก็ดีดเด้ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ความกลิ้ง
ค่ะ
speed roll นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีพอๆกัน แต่ตัวเนี้ยมันจะได้ความกระด้างของคาร์บอนเนี่ยมาช่วยดันให้เรา
อืม อ๋อ มันจะเด้งไปไกลมากขึ้นค่ะ
เร็วกว่าเดิมนะครับ แต่ตัวเนี้ยด้วยความที่เป็น nylon plate ด้านในนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ความดีดเด้งมีไหมมีเหมือนกันแต่อาจจะไม่
ค่ะ
aggressive เท่าตัวนี้
อ๋อ
เน้นใช้ซ้อมทุกวัน
ค่ะ
ข้อดีของเขาก็คือ support อย่างที่ผมบอกก็คือ
ค่ะค่ะ
มันจะช่วยประคองให้ลดการบาดเจ็บ
อ่าค่ะค่ะ
ระหว่างซ้อมได้เหมือนกัน แต่ว่าจะบอกว่าก็มีนักกีฬาเราบางท่านนะครับที่ ใส่ตัวนี้แข่งไปเลย เพราะเขา need support
อ๋อ อ่าคือไม่อยากเร็วมากแต่ว่าก็ยังชอบ feeling ของความแบบดีดเด้งแล้วก็มีความ support ด้วย
support กระชับ support ใช่นะครับ
ก็ใช้แข่งได้เหมือนกัน
อยากให้มาลองอย่างที่ผมบอกอยากให้มาลอง
อ่า
จะได้เจอคาร์บอนที่ถูกใจ
ค่ะค่ะ
นะครับ
สิ่งหนึ่งที่สำคัญสำหรับนักวิ่งสาวๆนะคะก็คือการแต่งตัวหรือว่าเขาเรียกอะไร outfit ของเราเองแล้วก็ต้องรู้เลยว่าปีนี้สีเหลืองกับสีส้มมันมาแรงมากค่ะ
ครับ มาแรงมากครับคือถือว่าโชคดีนะว่า
ค่ะ ค่ะ
ทั้งสองแบรนด์นะคะ Hoka กับ
ค่ะ
Saucony เนี่ยออกสีมาใกล้เคียงกัน
โอ
แล้วมั้นตรงกับ summer บ้านเราพอดี่
ใช
นะครับ ก็ ผมว่า เหตุผลหนึ่งเลยนะสำหรับนักวิ่ง
ค่ะ ค่ะ
ชาวไทยนะที่จะเลือกซื้อ
ค่ะ ค่ะ
คือความสวยงาม
ใช่สีใหม่เราต้องมีอืม
แล้วจะบอกว่า สีใหม่ต้องมีไม่พอก็คือเนี่ยมันเข้ากับ
ค่ะ
summer มากๆนะครับ
อืมค่ะ
ทั้ง Hoka กับ Saucony เนี่ยผมว่ามัน
ค่ะ
มันจี๊ดจ๊าดที่สุดแล้ว
เป็นน้องแบบน้องส้มมากเลยอะน้องน้ำส้มนะคะ
ส้มเหลืองนะครับแล้วก็จะมีอีกหลายๆรุ่นในช่วงนี้ที่ออกมาแล้วอัปเดตสีคล้ายๆกันล้อไปกับ summer
ค่ะ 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 อืม
แล้วมันก็จะลิงก์ไปกับเสื้อผ้าด้วยนะเสื้อผ้าที่นี่ก็มีเหมือนกัน
ใช่ ก็เสื้อผ้าที่นี่ก็มีขายเหมือนกัน เราต้องเข้าทางเซ็ตนะคะ
ทั้งของ Hoka และ Saucony และแบรนด์อื่นๆก็จะมีสีแบบ
ค่ะ ค่ะ สี summer ค่ะ
ต้อนรับ summer ใช่ครับเข้ามาเหมือนกันนะฮะฉะนั้นนักวิ่งสายแฟร์เนาะก็
ค่ะ สายแฟร์
มั่นใจได้ครับผม
วิ่งหน่อยลอยรูปต้องมานะคะ
วิ่งร้อยรูปถูกต้องครับ
ค่ะ